Google Photo จะหยุดให้บริการกลางปีนี้ แล้วรูปในมือถือของเราล่ะ จะทำยังไง กลับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Synology Talk ใน episode นี้ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง service ของ Google ครับที่ทุกๆคนก็มีใช้งานกันอยู่อย่างแพร่หลายใช่ไหมฮะนั่นก็คือ Google Photo ซึ่งเดิมทีเนี่ยบริการนี้ครับจะมีการให้บริการแบบฟรี ทุกคนสามารถอัปโหลดรูปภาพทั้งจากสมาร์ทโฟนหรือว่าแล็ปท็อปลงบนคลาวด์ของ Google ได้อย่างอัตโนมัติ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่เสียเงิน แต่ในปีนี้ฮะ Google เขาจะหยุดบริการนั้นแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยจะต้องมีการซื้อมีการจ่ายเงินแบบ Subscription รายปี แต่มีหลายคนครับที่ไม่ต้องการจะจ่ายเป็นรายปี เราต้องการจะลงทุนแค่ครั้งเดียว ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้เนี่ยก็คือ เอ็น เอ เอส หรือว่า Synology เอ็น เอ เอส นะครับ Synology เอ็น เอ เอส เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถใส่ฮาร์ดไดรฟ์เข้าไปขนาดตามความต้องการของเราได้ ข้อดีของมันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแพ็กเกจครับหรือว่าแอปพลิเคชันลงบน เอ็น เอ เอส ตัวนี้ได้นะครับ โดยฟังก์ชันที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยก็คือฟังก์ชัน Moment Moment เนี่ยเป็นแพ็กเกจที่เราสามารถติดตั้งได้ทั้งใน เอ็น เอ เอส ทั้งในสมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตหรือว่า device เคลื่อนที่ทุกๆ อุปกรณ์นะครับรองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เอาละครับ หลังจากขี้โม้กันมานาน เราไปดูกันเลยครับว่าวิธีการใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง การใช้งานนะครับเราสามารถกดเข้าแอปพลิเคชัน Moment แล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราถ่ายเก็บไว้ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะอัปโหลดลงไปนะครับแล้วก็กดอัปโหลด เพียงเท่านี้ครับรูปภาพของเราก็จะอัปโหลดเข้าไปสู่ Synology เอ็น เอ เอส แบบอัตโนมัติ ที่สำคัญเลยเนี่ยรูปภาพไม่ได้เปิดได้จากสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเพียงอย่างเดียวนะฮะสามารถเข้าไปเปิดในคอมพิวเตอร์โดยใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ด้วย รูปภาพของเราเนี่ยสามารถเปิดดูได้จากทุกที่บนโลกขอแค่มี connection เดียวครับ ซึ่งก็คืออินเทอร์เน็ต โอเคฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่กันแล้วนะครับ เราอยู่ที่ซีคอนบางแคเนี่ยป้ายอยู่ไหนเอ่ย ซีคอนบางแคฮะวันนี้ที่นี่มันมีร้านร้านหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำครับ เป็นร้านขาย Synology เป็นยังไงไปดูกันเลยนะฮะ
สวัสดีครับ ผมพิเนตนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Elysium Tech ซีคอนบางแคนะครับ เป็นวิศวกรออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ network แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ทำงานด้านนี้มาประมาณ ยี่ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีสินค้าของ Synology มาจำหน่ายนะครับ เป็นเป็น เอ็น เอ เอส ของ Synology ที่ตอนนี้เราเมื่อก่อนเราไม่ได้ขาย Synology เป็นหลักนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้ distributor อย่างเช่น ดิจิตอลคอม เนี่ยเขามาช่วยดูแลลูกค้ากับเรานะครับ ทางร้านเราอะนะครับมีจุดแข็งของเราก็คือมี demo ให้ใช้งานจริงนะครับ คุณสามารถมาดูภายในร้านได้เดี๋ยวผมพาทัวร์นะครับ จะมี เอ็น เอ เอส รุ่นต่างๆ ให้ชมมากมาย มีของสต็อกพร้อม Synology นะครับ มี คอมพิวเตอร์ที่โชว์ความสามารถต่างๆ ในเกี่ยวกับ ด้าน network การเชื่อมต่อในระบบนะครับ มีมัลติมีเดีย มีสตรีมมิ่ง ร้าน Elysium มีช่องทางการติดต่อมากมายหลายช่องนะครับ แค่คุณ search ใน Google ว่า Elysium Gadget นะครับ E L Y S I U M G A D G E T ก็จะขึ้นเยอะแยะเลย ถ้าคุณเติม at ข้างหน้าก็จะมีทั้ง Line Official YouTube TikTok ทางร้านของเราอะนะครับ อยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ เปิดทุกวัน สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่ม คุณสามารถมาดูภายในร้านได้เดี๋ยวผมพาทัวร์นะครับ จะมี เอ็น เอ เอส รุ่นต่างๆ ให้ชมมากมาย มีของสต็อกพร้อม Synology นะครับ มี คอมพิวเตอร์ที่โชว์ความสามารถต่างๆ ในเกี่ยวกับ ด้าน network การเชื่อมต่อในระบบนะครับ มีมัลติมีเดีย มีสตรีมมิ่ง มีต่างๆนะครับ ใช้มือถือทดสอบอะไรให้คุณดูได้นะครับ ผมให้คำแนะนำลูกค้าเสมอ นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ หลังการใช้หลังซื้อไปใช้งานไม่ต้องกลัวว่าใช้ไม่ได้นะครับ เราสอนให้ตลอดอายุขัยครับ